สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนนาฏศิลป์ในรายวิชานาฏศิลป์ไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเพลงรำวงมาตรฐาน เพลงหญิงไทยใจงามกันนะคะ มีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติท่ารำเพลงรำวงมาตรฐาน เพลงหญิงไทยใจงามได้อย่างถูกต้อง และนักเรียนสามารถนำกลับไปทบทวนได้ตลอดเวลาค่ะ เราไปปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาปฏิบัติท่ารำเพลงหญิงไทยใจงามกันนะคะ แต่ก่อนที่เราไปจะไปปฏิบัตินั้นนะคะ เราจะต้องทราบถึงว่าเพลงหญิงไทยใจงาม มีท่ารำทั้งหมดสองท่ารำค่ะ ท่ารำที่หนึ่งนะคะ คือท่าพรหมสี่หน้า ท่าที่สองนะคะ คือท่ายูงฟ้อนหางค่ะ เดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ของปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ของปรากฏ ทั่วคำหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
เราจะมาฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงหญิงไทยใจงามโดยการใช้ศีรษะและมือกันนะคะ จังหวะที่ใช้นะคะเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดแปดจังหวะ เรามาลองปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนพอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ของปรากฏทั่วคำหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ของปรากฏทั่วคำหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ในส่วนของการใช้เท้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเราจะแบ่งจังหวะออกเป็นสี่จังหวะด้วยกันค่ะ หนึ่ง จังหวะที่วางเท้าขวาด้านหลังนะคะ ก็คือจังหวะที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และจังหวะที่วางเท้าขวาไว้ด้านหลังนะคะ ก็จะตรงกับจังหวะคำว่าเดือนพราว ลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ เดือนพราว ให้นับจังหวะเป็นจังหวะที่หนึ่งค่ะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ก็จบลงไปแล้วนะคะในการปฏิบัติการใช้ศีรษะมือและเท้า นักเรียนคะ เรามาลองปฏิบัติไปพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต องปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงมา โสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ราใจกล้าอาจเรื่องงาม เกียรติยศ ของปรากฏทั่วทางหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
เราได้ปฏิบัติท่ารำเพลงรำวงมาตรฐาน เพลงหญิงไทยใจงาม เสร็จครบกระบวนการใช้ศีรษะมือและเท้า และนักเรียนสามารถนำไปฝึกทบทวนปฏิบัตินอกเวลาเรียนได้ตลอดเวลานะคะ และหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถปฏิบัติได้เป็นอย่างดี วันนี้พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ